เขายังไม่ลืมคุณเลยนะคะ ว้าย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนเก่าๆใครเก่าๆเขายังไม่ลืมคุณเลยนะคะเอ้ยนะแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงยังลืมคุณไม่ได้อ้าววันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมทาโร่จะมาบอกสามเหตุผลที่ทำให้เขายังลืมคุณไม่ได้ลืมคุณไม่ลงจะเป็นอะไรกันบ้างสับสดๆดูพลังงานกันจ้า และนี่คือสามเหตุผลที่เขาคนเก่าๆใครเก่าๆยังลืมคุณไม่ได้นะคะหนึ่ง ลึกๆเขายังรักคุณอยู่ค่ะเฮ้ยนะที่เขายังลืมคุณไม่ได้เลยเพราะลึกๆเขาก็ยังรักคุณอยู่เขาไม่ได้เลิกรักคุณเลยเขาปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้หรอกว่าลึกๆเขายังรักคุณอยู่ที่เขายังลืมคุณไม่ได้เลยเพราะว่าเขายังรักคุณอยู่ยังไงล่ะคะ สอง คุณยังเป็นคนที่เขาให้ความสนใจอยู่เลยค่ะเฮ้ยเนาะคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณยังมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายังให้ความสนใจคุณอยู่เลยเขายังรู้สึกว่าคุณน่าสนใจอยู่เลยเขายังรู้สึกดึงดูดใจกับคุณอยู่เลยเพราะฉะนั้นที่เขายังลืมคุณไม่ได้เลยเพราะว่าเขายังสนใจคุณอยู่เขายังอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่เขายังมีความรู้สึกดึงดูดใจกับคุณอยู่คุณสังเกตได้เลยเขาน่าจะมาส่องคุณอยู่หรือแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเพราะว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ที่ลืมคุณไม่ได้เพราะว่าเขายังสนใจคุณอยู่ยังไงล่ะอืมเนาะสาม เขายังมองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากที่สุดในสายตาของเขาว้ายเนาะที่เขายังลืมคุณไม่ได้เพราะในสายตาของเขาเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจมีเสน่ห์ที่ทำให้เขารู้สึกอยากชิดใกล้อยู่ตลอดเวลา คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณรักตัวเองคุณดูแลตัวเองดีนะแล้วคุณก็มีเสน่ห์ที่น่าค้นหาน่าชิดใกล้น่าใกล้ชิดเพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกของเขามันก็เลยยังลืมคุณไม่ได้เพราะเขายังรู้สึกว่าคุณคือคนที่มีเสน่ห์มากที่สุดเท่าที่เขาเคยรู้จักใครหลายๆคนมานั่นเองโอ้ นะและนี่คือสามเหตุผลที่ทำให้เขายังลืมคุณไม่ได้นั่นเองใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ